สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมนะครับเผื่อเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับ ทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะได้มาท่องเที่ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะมาอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เพื่อนๆก็ สามารถกด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ให้ทั่วเลยนะครับ จะชมว่าด้านในมีโบราณสถานหรือโบราณวัตถุอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับต้องการเข้ามาท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เพื่อนขับรถมาตาม จี พี เอส มาถึงบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีป้ายใหญ่ๆเลยนะครับ เขียนว่าอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ เพื่อนๆก็ตรงเข้ามานะครับ ก็จะมีเป็นป้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถชำระค่ารถนะครับ ที่จะเข้ามาภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ แต่ละประเภทนะครับของรถนะครับ ก็จะมีราคาไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นรถยนต์นะครับ ก็ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ รถจักรยานยนต์ค่าเข้าก็ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้ลักษณะเป็นโบชัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นโบชัวของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านภายในโบชัวนี้นะครับ แล้วก็เดินตามแผนผังนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมด้านในนะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือเป็นบริเวณในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จอดรถไว้บริเวณด้านนู้นนะครับ หลังจากที่เราชำระค่าเข้านะครับ บริเวณป้อมยามนะครับ นี่นะครับ เราจอดรถแล้วเราก็สามารถเดินชมภายในนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นอาคารนะครับ ลักษณะจัดแสดง สิ่งของทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ เป็นอาคารอาคารนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมภายในอาคารได้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านนอกนะครับ นี่นะครับก็จะมีเป็นลักษณะเป็นปราสาทหินนะครับ อยู่หลายๆจุดนะครับ ตามแผนที่ที่เจ้าหน้าที่ ตรงป้อมยามนะครับ ให้เรามานะครับ เพื่อนๆก็ลองกางแผนที่ดูนะครับ แล้วก็เดินท่องเที่ยวภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมภายในอาคารหลังนี้ก่อนนะครับ ว่าด้านใน จะมีสิ่งของโบราณอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับอาคารแรกนะครับ ที่พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ ก็คืออาคารจัดแสดงโบราณวัตถุนะครับ นี่นะครับก็เป็นอาคารเล็กๆนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ จะมีเป็นเทวรูปนะครับ นี่นะครับเก่าๆโบราณตั้งอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดไว้ ทุกชิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นพระนาคปกนะครับ นี่นะครับ เป็นโบราณวัตถุต่างๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะโบราณวัตถุต่างๆนะครับ ถูกจัดแสดงไว้ในภายในตู้กระจกนะครับ นี่นะครับ มีโบราณวัตถุนะครับ หลายๆชิ้นนะครับ เป็นพระพิมพ์นะครับ แล้วก็เศียร นะครับ ของเทวรูปต่างๆนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็ จัดแสดงไว้นะครับ เป็นประติมากรรมมีจารึกนะครับ นี่นะครับ เป็นจารึกนะครับ ลักษณะเป็นเทวรูปปราสาทหินนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะแท่นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีศิวลึงตั้งอยู่นะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นร่องนะครับ ให้เวลา น้ำไหลลงมานะครับ ก็จะไหลลงมาบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆที่เคยไปเที่ยวปราสาทหินในที่ต่างๆนะครับ ก็จะพบเจอในลักษณะรูปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ภายใน พิพิธภัณฑ์นะครับ อาคารจัดแสดงนะครับ ก็มีของเก่าวัตถุโบราณนะครับ จัดแสดงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเทวรูปนะครับ พระพุทธรูปนาคปกหินทรายนะครับ นี่นะครับ ก็แต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านรายละเอียดนะครับ ตามบอร์ดจัดแสดงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมจุดอื่นนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ครับ สำหรับบริเวณด้านหน้าอาคารนะครับ ที่จัดแสดงประติมากรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งบริเวณด้านหน้านะครับ ก็คือประติมากรรมหินทรายรูปครุฑนะครับ นี่นะครับเป็นรูปครุฑนะครับ ครึ่งตัวนะครับ เป็นหินทรายนะครับ นี่มีลักษณะเป็นครึ่งตัวแบบนี้นะครับ ด้านบนไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับ ถูกตั้งจัดแสดงอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารนะครับ หรือใกล้ๆกับลานจอดรถนะครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในอาคารจัดแสดงนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เราก็เดินตรงออกมาบริเวณด้านหน้านะครับ ที่เราจอดรถนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวมาฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นป้ายนะครับ เขียนว่าโบราณสถานหมายเลขหนึ่งโบราณสถานหมายเลขสองนะครับ ให้ตรงไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นทางเดินนะครับ ชมโบราณสถานหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะครับ ลักษณะทางเดินนะครับ เข้าไปชมโบราณสถานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นี่นะครับศิลาแลงนะครับ ปูเป็นทางเดินนะครับ แล้วก็มีเป็นสวนร่มรื่นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหญ้าเขียวๆเลยนะครับ กว้างนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ เพราะโบราณสถานแต่ละที่นะครับ อยู่ห่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปด้านในเลยครับ ก็พาเพื่อนๆตรงเข้ามาภายในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ นี่แหละครับเราเดินตรงเข้ามานะครับ จากที่เราไปดูอาคารจัดแสดงนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาเจอป้ายนะครับ เขียนว่าโบราณสถานหมายเลขหนึ่งโบราณสถานหมายเลขสองนะครับ นี่นะครับหมายเลขสองให้เลี้ยวขวานะครับ หมายเลขหนึ่งให้เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับก็เป็นโบราณสถานหมายเลขสองนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้โบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมโบราณสถานหมายเลขสองก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้นะครับ แล้วเราค่อยวนกลับมาเป็นชมโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ ด้านหน้านู้นนะครับ เพราะว่าต้องเข้าบริเวณนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโบราณสถานหมายเลขสองกันก่อนครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็เดินมาจนถึงโบราณสถานหมายเลขสองแล้วนะครับ นี่นะครับก็มีป้ายรายละเอียดนะครับ ที่ทางอุทยานได้ทำไว้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการทราบรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับโบราณสถานหมายเลขสองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนของโบราณสถานกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาบนโบราณสถานหมายเลขสองนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะหินนะครับ แล้วก็เป็นตัวอาคารปราสาทนะครับ มีบันไดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับหินที่นี่นะครับก็จะค่อนข้างก้อนใหญ่นะครับ เป็นลักษณะหินสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะมีแท่นนะครับ ที่เอาไว้ใส่ศิวลึงนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ศิวลึงไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวอาคารนะครับ ก็เหลือบริเวณครึ่งเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆโดนชมนะครับ โบราณสถานหมายเลขสองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะปราสาทหินนะครับ ค่อนข้างเก่าและโบราณนะครับ อยู่กลางแจ้งเลยนะครับ ตัวหลังคานะครับ ก็ถล่มลงมาหมดแล้วนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับ จุดนี้นะครับ ก็มีแท่นสำหรับตั้งศิวลึงนะครับ ถึงสองแท่นนะครับ ก็เป็นสองอาคารนะครับ อยู่ ที่เดียวกันนะครับ หลังจากที่จะเพื่อนๆไปชมโบราณสถานหมายเลขสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จาก โบราณสถานหมายเลขสองนะครับ เราก็เดินอ้อมมานะครับ อันนี้เป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เพราะเป็นอาคารนะครับ ที่ อยู่บริเวณก็คือเป็นอาคารในรูปเลยนะครับ โบชัวที่ทางอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์แจกมานะครับ ก็คืออาคารแห่งนี้นะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ พาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ โบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ช่างประปาบอกว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ก็สังเกตได้จากทางเดินเข้านะครับ ก็จะเป็นการปูหินไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับเป็น หินลักษณะเหมือนปราสาทหินทั่วๆไปนะครับ ที่เราไปเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบุรีรัมย์นะครับ หรือปราสาทหินทางเหนือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะหินแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เรียงค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็อาคารแห่งนี้นะครับ ก็จะพิเศษตรงที่ว่าจะมีเป็นรั้วล้อมรอบด้วยนะครับ จะมีรั้วเป็นปราสาทหินล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตรงเข้าไปด้านในกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็เดินลอดซุ้มประตูนะครับ เข้ามาภายในบริเวณโบราณสถานหมายเลขหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ มีความใหญ่โตและอลังการมากเลยนะครับ ดูจากลักษณะของอาคารนะครับ ที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีเทวรูปนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เป็นลักษณะอาคารหินนะครับ นี่นะครับ ปราสาทหินนะครับ ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีเป็นระเบียงนะครับ โดยรอบเลยนะครับ รวมถึงด้านนอกนะครับ ก็จะมีเป็นกำแพงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะที่นี่นะครับ เป็นอาคารคาดว่าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในปราสาทด้านบนนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันภายในโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาด้านบนแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายเขียนว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูปปั้นนะครับ นี่นะครับ ตั้งอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ ของปราสาทหินแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะแท่นนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเทวรูปตั้งแบบนี้นะครับ หรือว่าบางจุดนะครับ ก็จะมีเป็นศิวลึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอาคารปราสาทหินแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะเดินดูให้ทั่วๆทุกห้องนะครับ ว่าข้างในนี้นะครับ มีอะไรให้เรารับชมบ้างนะครับ สำหรับพื้นที่ภายในโบราณสถานนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีหินเรียงกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนนะครับ ถ้าต้องการมาที่นี่นะครับ ก็สามารถตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ค่อนข้างตรงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปราสาทหินนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ของปราสาทหินนะครับ ก็เห็นมีเทวรูปตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมกันครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นปราสาทหินนะครับ ด้านท้ายของ อาคาร ที่หนึ่งนะครับ เป็นอาคารนะครับ อันนี้จะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าหลังคานะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็มีเทวรูปหินนะครับ แล้วก็มีชื่อว่านางปรัชญาปารมิตานะครับ นี่นะครับ ก็มีเป็นชื่อบอกไว้นะครับ ว่าเทวรูปองค์นี้มีนามว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภายในนะครับ ของปราสาทหินนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับ ปราสาทหินหมายเลขหนึ่งแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะลองเดินชมไปด้านข้างนะครับ ของปราสาทหินนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีเป็นลักษณะ คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ ติดอยู่ตาม ด้านข้างนะครับ ของจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่มีโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถสแกนได้เลยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับจุดที่เพื่อนๆชมนะครับ ว่า มีความสำคัญและรายละเอียดอย่างไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีติดอยู่ทั่วไปเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คืออาคารจัดแสดงหลุมขุดค้นโครงกระดูกนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็เข้ามาภายในอาคารขุดค้นโครงกระดูกนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะโครงกระดูกนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ได้จัดแสดงไว้นะครับ ก็มีเป็นโครงกระดูกโบราณนะครับ อยู่ภายในหลุมแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีบอร์ดจัดแสดงนะครับ จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการขุดค้นนะครับ ว่า พบกระดูกบริเวณใดนะครับ แล้วก็เป็น ชุมชนนะครับ ที่ก่อตั้งมาก่อนที่จะมีการสร้างปราสาทนะครับ นี่นะครับก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการหาความรู้นะครับ ก็สามารถอ่านได้ตามบอร์ดจัดแสดงแห่งนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ ท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาเดินชมนะครับ อาคารที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่อยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะครับ รวมถึงปราสาทหินต่างๆนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับค่อนข้างจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เพื่อนๆมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ต้องใช้เวลา ค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินไปตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ แจกแผนที่ท่องเที่ยวนะครับ แผ่นพับนะครับ ให้บริเวณด้านหน้าป้อมนะครับ ที่เราชำระค่าเข้าชมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเดินชมได้ตามแผนที่ดังกล่าวเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ